กัดลูกปลาครับ กัดลูกปลาอยู่ แล้วครับกัดแล้วครับ ได้แล้วครับอืม ได้แล้วครับได้แล้วครับ ตายแล้วครับตายแล้วครับตัวนี้ใหญ่น่าจะใหญ่ครับ อืม นี่น่าจะใหญ่ น่าจะใหญ่ครับโอ้ย โอ้โหมีไซส์อยู่ครับ นี่ครับชะโดครับ อืม ชะโดอีกแล้วครับ โอ้ยชะโดครับ ถึงว่าครับกัดไม่ค่อยจะติดครับ ดูครับอือ ดูครับ เป็นไอชะโดนะครับ ชะโดป๊อกนะครับไซส์เล็กๆนะครับ ประมาณ สามสี่ขีดไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยคืนนะครับ เพราะว่าก็ชั่งออกก็ไม่ถึงโลนะครับปล่อยคืนให้กับเจ้าของบ่อนะครับ เพราะว่าก็เป็นบ่อธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเป็นบ่อเปิดตีอย่าปลอมอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับ ไปซะโอเคไปเลย ไปแล้วครับผม